คุณเคยเป็นไหมคะ พกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋า อยากจะสำเร็จในเรื่องของการมีแฟนฝรั่ง อยากเจอชีวิตที่ดี อยากยกระดับฐานะตัวเองให้ดีขึ้น อยากให้พ่อแม่คนที่อยู่เบื้องหลังได้สบายขึ้น อยากให้ลูกได้มีการศึกษาที่ดี ได้เรียนหนังสือที่ดี สิ่งเหล่านี้ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ มันคือสิ่งที่คู่ควรกับคุณ แต่บางครั้งคุณก็อาจจะยังขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง หรือพูดง่ายๆว่าคุณไม่มีหลักยึดที่จะทำให้ตัวเองไปถึงจุดนั้นได้ โค้ชเอมก็เคยเป็นคนแบบนั้นมาก่อนค่ะ วันหนึ่งนะคะ เอมตัดสินใจเลยนะที่ ประกาศกับตัวเองเลยว่า เฮ้ย ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เมื่อเอมตัดสินใจแบบนั้นค่ะทุกคน มันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตของโค้ชเอม หยกสีเขียวเส้นนี้นะคะ ทำให้ปาฏิหาริย์ในหลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของโค้ชเอม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ ดีขึ้น หยกเส้นนี้ค่ะ มันเปลี่ยนชีวิตของโค้ชเอม จากหลังมือเป็นหน้ามือเลยค่ะทุกคน โค้ชเอมนะคะ ได้หยกเส้นนี้บูชามานับตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ ชีวิตเอมเรื่องหน้าที่การงานประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด ทำธุรกิจออนไลน์ก็ปังมากเลยค่ะ ทุกอย่างเข้ามาแบบถาโถมเรียกว่าจักรวาลส่งทรัพยากรมาให้เอมเลย ทีนี้พอในเรื่องของความรักนะคะ อยู่ๆจากการที่ เราเคยมีปัญหาในเรื่องของความรัก Universe หรือพลังงานของหยกนะคะ ก็ส่งคนรักที่ดีมาให้กับโค้ชเอม แล้วก็เป็นคนที่ support เกื้อกูลสนับสนุน พร้อมที่จะส่งให้เอมประสบความสำเร็จ ทุกคนเชื่อไหมว่าบางสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ล้วนแล้วแต่เป็นพลังงานที่จะหนุนนำคุณ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องที่คุณต้องการ แล้วถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยใช้ชีวิตมาทุกรูปแบบ ทำทุกขั้นตอนที่คนแนะนำ ทำแล้วทำอีกก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ เอมอยากให้คุณลองเปิดใจ บูชาหยก